ผมคิดว่าปรากฏการณ์ คุณหมอพรทิพย์นะครับที่ไอซ์แลนด์ที่ถูก หุ้นส่วนในร้านเนี่ยนะครับไล่ลักษณะแบบตะเพิดเลยก็ว่าได้ออกจากร้านด้วยเหตุผลทางการเมือง ไม่ใช่เหตุผลทางการค้าครับเพราะว่าไม่แน่ใจวิธีแบบนี้จะทำให้ลูกค้าเพิ่มหรือลดหายนะครับจะเป็นผลดีกับร้านหรือเปล่าดูเหมือนยังไม่สิ้นกระแสความนะยังมีบางกลุ่มอาจจะ ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ในขณะที่คุณหมอก็บอกว่าจะใช้ธรรมะจัดการคือท่านก็ ปล่อยไปปล่อยวางจะเกิดอะไรขึ้น ก็ให้ธรรมะจัดการเลยตำนองนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันจริงๆลักษณะแบบนี้เนี่ยเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นใน สังคมการเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่มีความขัดแย้งแตกแยกมา10 กว่าปีเนี่ยนะครับมันก็มีให้เห็นเป็นระยะระยะ บริบทรายละเอียดอาจจะต่างกันบ้างนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าย้อนไปดูเถอะนะครับไล่เก็บรายละเอียดดูเนี่ย อาการลักษณะแบบนี้มันเป็นความสะใจทางการเมืองชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นอาการผวาของผู้ ที่เป็นเจ้าของดราม่าเนี่ยอยู่ในดราม่าเนี่ยอาการผวาอาจ จะคุกคามตามหลอน นานกว่าที่คิดก็ได้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น และผมก็เชื่อว่าในขณะนี้ เจ้าหนุ่มผู้ชายคนนั้นนะครับที่ เป็นคนตะเพิดคุณหมอเนี่ย อาจ จะ ไม่มั่นใจว่าที่ผมทำไปมันถูกหรือผิดนะในวันนี้นะโอเควันนั้นได้ความสะใจ ได้เสียงชื่นชมได้อะไรทำนองนั้นนะครับ จากคนที่อาจจะมีรสนิยมทางการเมืองเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันมองได้หลายมุมเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องการคุกคามเรื่องการใช้ความรุนแรง มันตีความได้หลายแบบนะครับแล้วก็มีข้อถกเถียงกันเยอะแต่โดยทั่วไปเนี่ย โดยหลักเนี่ยมันก็ไม่ควรจะออกอาการขนาดนั้นถ้าคุณไม่ชอบเขา นะครับหรือคุณมีจุดยืนทางการเมืองอยากเอาร้าน เข้ามาแชร์เพื่อประกาศจุดยืนทางก็ขึ้นป้ายเลย นะครับอาจจะดีด้วยซ้ำคนที่เขามีรสนิยมทางการเมืองแบบเขา ก็จะได้ไม่เข้าแต่ผมเห็นมาเยอะนะ ร้านค้าหรืออาชีพบริการพวกที่เอางานตัวเองไปโยงการเมืองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยยั่งยืนนะ ใหม่ๆมันอาจจะได้ผลนะช่วงสั้นๆ นะครับชั่วครั้งชั่วคราวแต่ระยะยาวเนี่ย มันเป็นผลเสียมากกว่านะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแวดวง อาชีพบริการนะครับแบบเนี้ยนะดังนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น อุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไปด้วยนะครับว่าการแสดงออกทางการเมือง กับพื้นที่ในชีวิตจริงเนี่ยบางทีมันอาจจะเอามาปนกันมากก็ ลังแต่จะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเราเองนะครับ คือการเมืองนี่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน เกือบทุกเรื่องนั่นแหละนะครับแต่เราสามารถที่จะไม่เอา การเมืองมายุ่งกับเราจนเลยเส้นไปหรืออย่าเอาตัวเราไปยุ่งกับการเมืองในทุกบริบทนะครับซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นกรณีศึกษานะครับว่าวิธีแบบนี้เนี่ยมันไป ซ้ำเติมความขัดแย้งด้วยแล้วก็ไปละเมิดสิทธิ์ คนอื่นเขาด้วยแล้วก็ระยะยาวก็ไม่เป็นผลดีกับ ร้านกับเจ้าของร้านตัวจริงแน่นอนแล้วก็ดูชะตากรรมของ หนุ่มคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะจบสวยไม่สวยจะไปยังไงเพราะว่าในขณะนี้ก็มีกระบวนการ ขุดคุย นะครับเปิดโปงความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่การ ขู่ขับรถชนบ้างการตั้งกล้องจะ อัดคลิปเพื่อไลฟ์สดตั้งแต่ยังไม่มาร้านอาหารอีกเหมือนตั้งใจเล่นงานเลยแบบเนี้ย นะครับทีนี้การ สร้างพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไปท้าทายคนที่เขาเห็นต่างนะครับซึ่งอันนั้นมันจะร้อนเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมคิดว่า ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับคุณหมอพรทิพย์นะครับ ในทางกฎหมายก็ ถ้าใครรู้สึกว่าถูกละเมิดถูก คุกคามก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับก็มันก็คง ได้ระดับหนึ่งแหละแต่ว่า ผมว่าสังคมมันมีกระบวนการมีมาตรการที่จะจัดการ จัดสรรเรื่องแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ เห็นมาเยอะนะครับหลายคนเอาพื้นที่ในชีวิตจริงเข้าไปปนกับการเมืองมากเรื่องการเมืองโดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งมาปนกับ ชีวิตจริงมากเนี่ยนะครับมันทำให้ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ จะมีปัญหาตามมา